สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราได้ตะกร้าขนมจีนมาแบบนี้นะคะ ดาวก็เลยจะเอาตะกร้าขนมจีนเนี่ยมาปลูกต้นไม้กันค่ะที่เราจะปลูกวันนี้ก็คือนี่ค่ะ นี่เคราฤาษีนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะเอาตะกร้าขนมจีนเนี่ยมาปลูกเคราฤาษีในรูปแบบไหนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะตัดที่ตรงเคราตะกร้าขนมจีนเนี่ยเพื่อที่เราจะได้แขวนเคราฤาษีได้นะคะเราก็จะตัดแบบนี้ แล้วก็ตัดตามยาวลงมา นี่ให้เป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้แล้วก็นับไปสักหนึ่งสองสามช่องนะคะแล้วก็ตัด นี่ นี่นะคะแบบนี้ นับไปหนึ่งสอง ช่องที่สาม นี่ค่ะจะเป็นออกมาในรูปแบบนี้นะคะนี่ หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราตัดเรียบร้อยแล้วนะแต่ดูเหมือนไม่ได้ตัดเลย นะแต่จริงๆตัดแล้วค่ะนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาเคราฤาษีของเรามาห้อยค่ะเราจะห้อยแบบว่าให้ลดหลั่นกันไปเนาะ อันนี้นะคะเราก็จับ เป็นช่อนะคะเสร็จแล้วก็ พุ่มต่อไปของเรา ใส่ลงไปนะคะที่เราทำไว้ แบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาเคราฤาษีที่เราดึงมาเนี่ยเอามาแขวนทุกซี่นะคะที่เราตัดไว้ค่ะ แบบนี้นะคะไม่ต้อง ไม่ต้อง เยอะมากนะคะเพราะว่า ซี่ที่เราตัดไว้เนี่ยมันถี่อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวพอรวมๆกันแล้วก็จะยาวเองนะคะแรกๆว่าจะทำแบบลดหลั่นลดหลั่นนะแต่ไม่เอาดีกว่าเอาแบบว่ายาวๆไปเลยดีกว่าเพราะมันก็จะได้เป็นกลมๆสวยๆค่ะ และวิธีนี้นะคะขอบอกว่าใช้เคราฤาษีไม่เยอะนะดูเหมือนพุ่มใหญ่แต่ว่าใช้ไม่เยอะค่ะ สำหรับการเลี้ยงดูเคราฤาษีนะคะก็แนะนำให้เอาวางไว้ที่โล่งๆค่ะมีลมโกรกนะคะ ส่วนเวลารดน้ำค่ะเราก็ใช้น้ำสายยางนะคะฉีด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 ค่ะแล้วก็พวกฮอร์โมนต่างๆที่เราฉีดต้นไม้ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาฉีดได้เลยค่ะ อันนี้ก็ได้ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะ ใส่ต่อค่ะถ้ามีเยอะๆเนี่ยทำหลายๆตะกร้าสวยมากๆเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจากเคราฤาษีที่ดูแบบว่า พวงเล็กๆนะคะพอเรามาทำแบบนี้เนี่ยพวงมันดูเยอะขึ้นเลยค่ะ ใกล้แล้วอีกนิดนึง นิดนึงก็จะหมดแล้วนะคะนี่ค่ะเสียบแบบนี้นะ นี่ตรงนี้มันดูหนาไปเราดึงมานะเอามาเสียบตรงนี้ ตรงไหนหนาดึงมาค่ะ อีกนิดก็จะครบแล้วค่ะนี่ใส่ลงไป นี่อีกอันหนึ่ง อีก ห้อยหนึ่งก็หมดแล้ว นี่ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ หลังจากที่ดาวห้อยเสร็จเรียบร้อยนะคะดาวก็จะใช้นี่อันนี้เป็นลวดค่ะลวดสำหรับแขวนนะคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะ มีเป็น ลวดทำลวดแขวนเลยก็ได้บางทีเออบังเอิญดาวว่ามีลวดสำเร็จอยู่ดาวก็จะใช้ตัวนี้นะคะเพราะสะดวกดีค่ะ ก็นี่เลย เสียบนะคะเดี๋ยวกันนะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม สามรู ตรงนี้ โอเค ล็อกให้อยู่ นี่ค่ะก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดาวก็มาหาที่แขวนนะคะก็หาที่แขวนที่โปร่งๆมีลมพัดผ่านนะคะ อันนี้ก็แขวนไว้ที่หน้าบ้านค่ะ และข้างบนของตะกร้าขนมจีนเนี่ยเราสามารถที่จะหาต้นไม้เอามาวางได้ด้วยนะคะอันนี้ดาวก็วางสาธิตไว้ก่อนเป็นแคคตัสค่ะ มีผีเสื้อมาด้วยนะคะนี่ สงสัยจะชอบ นี่ดาวจะให้ดูผีเสื้อ สงสัยว่าจะชอบนะคะพอดาวมาแขวนปุ๊บเนี่ย บินมาตอมปั๊บเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ของใหม่นะคะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมีตะกร้าขนมจีนนะ นี่มาอีกแล้วนี่จะให้ดู ถ้าบ้านท่านผู้ชมมีตะกร้าขนมจีนนะคะก็สามารถที่จะเอามาทำที่ห้อยที่แขวนเคราฤาษีได้แบบนี้ค่ะขอบอกว่าสวยมากดูพุ่มใหญ่ขึ้นทันทีเลยนะคะก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะกับวิธีนี้สวัสดีค่ะ